สวัสดีครับ ผมครูต๋องฟิสิกส์นะครับ วันนี้ผมจะมาเฉลยแบบฝึกหัดท้ายบทนะครับ ฟิสิกส์เล่ม 2 บทที่ 7 เรื่องการเคลื่อนที่แนวโค้งนะครับ ข้อที่ 8 ข้อนี้โจทย์บอกว่าอะไรครับ ทหารนะครับ ยิงปืนในแนวระดับสูงจากพื้น 1.5 เมตรนะครับ ลูกปืนที่ออกจากลำกล้องนะครับ มีอัตราเร็ว 500 เมตรต่อวินาที ถูกต้นไม้ที่อยู่ห่างออกไปนะครับ 100 เมตร เมื่อไม่คิดแรงต้านจากอากาศ ลูกปืนจะเจาะต้นไม้ที่ความสูงเท่าใดนะครับ แสดงว่า ลูกปืนที่ออกนะครับ ผมวาดเป็นลูกปืนเลยเนอะไม่วาดทหารยิงนะครับ ลูกปืนที่ออกตรงนี้ครับ สูงนะครับ ตรงนี้ ความสูงที่ลูกปืนออกตอนแรก 1.5 เมตรอย่างเงี้ยนะครับ เนื่องจากเป็นแบบ projectile ถูกไหมครับ มันก็จะโค้งแบบนี้ โอเคไหมครับ จะโค้งหล่นลงมา สมมติชนตำแหน่งนี้ โอเคไหมครับ เขาบอกว่า ลูกปืนจะเจาะต้นไม้ที่ความสูงเท่าใด แสดงว่าอันนี้คือความสูง ที่เขาถาม โอเคไหมครับ อันนี้ผมให้เป็นตัว y แล้วกัน แล้วก็ ลูกปืนนะครับ ออกไปด้วยความเร็วก็คือ ux นะครับ 500 เมตร ต่อวินาทีนะครับ โดยที่ uy เท่ากับ 0 นะครับ เมตรต่อวิ โอเคปะแล้วก็ระยะที่ห่างนะครับ ตรงนี้ ระยะที่ห่างนะครับ คือ 100 เมตร โอเคไหมครับ ระยะที่ห่างตรงนี้คือ 100 เมตร ครับ มันก็จะพุ่งมาแล้วก็ชน โอเคปะแสดงว่าตรงนี้นะครับ ตัวแปรก็คือ sy นะครับ เท่าไหร่เนี่ยไม่รู้ โอเคปะ เราจะหา y ตัวนี้ได้จากอะไรครับ y คือความสูงของต้นไม้นะครับ y จะหาได้จาก 1.5 นะครับ ลบ sy โอเคไหม เท่าไหร่เนี่ยไม่รู้ ดังนั้นเราจะหา sy แล้วก็ไปดูตัวแปรแนวแกน y นะครับ ตกลงมาอย่างนี้นะครับ uy เป็น 0 g นะครับ ทิศลงอย่างนี้ ผมแทน 10 นะครับ ในหนังสืออาจจะแทน 9.8 นะครับ คาดเคลื่อนหน่อยหนึ่งนะครับ เดี๋ยวน้องๆลองไปเช็คดูเนาะ ผมก็แทน sy นะครับ เท่ากับ uy t บวกเศษ1ส่วน2นะครับ gt กำลัง2 sy ผมไม่รู้ นะครับ uy เป็น 0 พจน์หน้าตัดทิ้งนะครับ เหลือ1ส่วน2 g แทน 10 t กำลัง2ติดตัว t อยู่ถูกไหมครับ แสดงว่า t ติดอยู่ก็ไปหา t จากแกนอะไรครับ หา t จากนะครับ แกน x โอเคไหม หา t จากแกน x แกน x หาได้จากอะไรครับ ก็เป็น sx นะครับ เท่ากับ ux คูณ t sx คือ 100 ux คืออะไรครับ 500 คูณ t เนาะ แสดงว่า t เราจะได้เท่ากับ 100 หาร 500 ได้ 0.2 วินาที โอเคไหม อ่ะ เสร็จแล้ว sy นะครับ ก็จะได้เท่ากับเศษ1ส่วน2คูณ10นะครับ คูณ 0.2 กำลัง2ผมขอกดเครื่องแล้วกันนะครับ ได้ sy เนี่ยครับ มีค่าเท่ากับ 0.2 เมตร แสดงว่าโจทย์ถามหา y ถูกไหมครับ ดังนั้น y มีค่าเท่ากับ 1.5 ลบ 0.2 y จะตอบ 1.3 เมตรนะครับ ก็คืออะไรครับ ต้นไม้นะครับ ที่ถูกลูกปืนไปเจาะสูงจากพื้นดินเท่ากับ 1.3 เมตรนั่นเองนะครับ คือคำตอบ อ่ะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับข้อที่ 8